สำหรับคลิปในวันนี้เราจะมาพูดถึงสถิติดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร หรือนักเตะที่ยิงประตูรวมกันในทุกรายการมากที่สุดให้กับสโมสร โดยจะนับเฉพาะ ยี่สิบ สโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด โดยจะเรียงลำดับจากจำนวนประตูสูงสุดที่ทำเอาไว้ อันดับที่ ยี่สิบ ทอมมี่ คุก กองหน้าชาวอังกฤษของไบรตัน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประตู อันดับที่ สิบเก้า ปีเตอร์ ซิมสัน กองหน้าชาวสกอตแลนด์ของคริสตัลพาเลซ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ประตู อันดับที่ สิบแปด กอร์ดอนเดวี กองหน้าชาวเวลของฟูแลม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ประตู อันดับที่ สิบเจ็ด จอร์จบิล กองหน้าชาวอังกฤษของเบอร์ลี่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประตู อันดับที่ สิบหก แฮร์รี่ จอห์นสัน กองหน้าชาวอังกฤษของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด สองร้อยหนึ่ง ประตู อันดับที่ สิบห้า อลันเชียเลอร์ ดาวยิงสัญชาติอังกฤษของนิวคาสเซิล สองร้อยหก ประตู อันดับที่ สิบสี่ แฟรงค์แลมพาร์ด กองกลางชาวอังกฤษของเชลซี สองร้อยสิบเอ็ด ประตู อันดับที่ สิบสาม มิกแชนนอน กองหน้าชาวอังกฤษของเซาท์แฮมป์ตัน สองร้อยยี่สิบแปด ประตู อันดับที่ สิบสอง เทลลี่อองลี กองหน้าสัญชาติฝรั่งเศสของอาร์เซนอล สองร้อยยี่สิบแปด ประตู อันดับที่ สิบเอ็ด ปีเตอร์ ลอริเมอร์ ดาวเตะชาวสกอตแลนด์ของลีดส์ยูไนเต็ด สองร้อยสามสิบแปด ประตู อันดับที่ สิบ บิลลี่ วอลเกอร์ ดาวเตะชาวอังกฤษของแอสตันวิลล่า สองร้อยสี่สิบสี่ ประตู อันดับที่ เก้า เวนรูนี่ กองหน้าสัญชาติอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองร้อยห้าสิบสาม ประตู อันดับที่ แปด เซคิโอ อาเกโร กองหน้าชาวอาร์เจนไตน์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ประตู อันดับที่ เจ็ด จิมมี่ กิฟต์ กองหน้าชาวอังกฤษของท็อตแนมฮอตสเปอร์ สองร้อยหกสิบหก ประตู อันดับที่ หก อาร์เธอร์ แชนเลอร์ กองหน้าชาวอังกฤษของเลสเตอร์ซิตี้ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ประตู อันดับที่ ห้า โทนี่ บาว ดาวเตะชาวอังกฤษของเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ประตู อันดับที่ สี่ สตีฟ บู กองหน้าชาวอังกฤษของวูฟแฮมตัน สามร้อยหก ประตู อันดับที่ สาม วิกวัตสัน กองหน้าชาวอังกฤษของเวสต์แฮม สามร้อยยี่สิบหก ประตู อันดับที่ สอง เอียนลัช กองหน้าชาวเวลของลิเวอร์พูล สามร้อยสี่สิบหก ประตู อันดับที่ หนึ่ง ดิกซี่ดีน กองหน้าชาวอังกฤษของเอเวอร์ตัน สามร้อยแปดสิบสาม ประตู ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ